ฮึบฮึบ พร้อม พร้อม
เอา
เอา
อันนี้พี่วิ่งไหน
เนี่ยผมจะอยู่แถวบ้านนี้แหละครับโอเคใครเข้าบ้านฝั่งนู้นนะไม่มีใครเล่นเลยพี่ข้างอ่ะ ปืนผมไม่น่าจะยิงโดน
ขอซ้ายสุดตัวหนึ่ง
สายสุดตัวหนึ่งใครจะไปครับคุมให้หน่อย
คุมหลังบ้านนะครับ
สะโขบไกลๆหน่อยอ่ะ
ผมบ้างนะ
ได้ผมต้องเข้าไปห้องซ้ายก่อนเลยผมไปเคลียร์ห้องทีวีก่อนเดี๋ยวผมแคมป์เนี่ยแหละ
เราเคลียร์บ้านหมดไปแล้ว
โอเคพี่
ผมว่าผมจะชิดนี่เลยถังขาว
คิดทางซ้ายได้ครับเดี๋ยวผมแอบอยู่เสานี้แล้วกัน
เนี่ย G5 เนี่ย G5 เนี่ยดักยิงถังน้ำเงินข้างหน้า
G5 นี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ดักยิงถังน้ำเงินข้างหน้า
ได้ ผมแคมป์ให้ ชอบมีคนเล่นอยู่มุมตรงนู้นอ่ะ
มุมนู้นแล้วก็ถังน้ำเงินเนี้ยถัง 33 เนี่ย
แปดอ่ะ ใช่ถังน้ำเงินมุมนู้นเลยอ่ะ ผมเจอหลายรอบแล้ว
พี่อยู่ข้างนอกครับก่อนนะ
ถังน้ำเงิน โดน โดนไปหนึ่งแหมจังหวะเขาโผล่มาพอดีครับเมื่อกี้ Reload reload ยาวมีนะทางน้ำเงินอ่ะ อุ้ย เฉียวมาจากฝั่งนู้น ระเบิดระเบิดข้างหน้า ยาวมีนะพี่ฝั่งตรงกลางอ่ะตรงกลางถังน้ำเงินอ่ะตรงกลางถังน้ำเงิน โห ผมออกไม่ได้เลยแฮะ ยังโดนดัก หน้า โห ออกไปได้เลย
เรื่อยๆเรื่อยๆ
จะออกยังไงล่ะเนี่ย โอ้โห
เอาล็อกไว้อยู่
โหล็อกไว้เลยอ่ะ โดนโดน โดนโดน
ในอะปุ๊บเน้นๆเลยเมื่อกี้
ใช่ ยิงโคตรไกล หน้านี่หน้านี่นะ อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ในบ้าน ในบ้านสุดยอด ในบ้านในบ้านในบ้าน หลัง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 ในบ้านในบ้านเข้าแล้ว มีใช่ใช่ครับในบ้านมาแล้ว โอ้ ระเบิดที่ชีพเหรอพี่
แลกกัน
เอาแล้ว
โคตรแม่นเลย
แม่นมาก
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขอเข้าไปเก็บระเบิดก่อน
พี่จักรพี่จักรพี่จักรฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ตลับฟังแล้วตลับฟังไม่ต้องออกไม่ต้องออก
ล้อสลับฝั่งล้อสลับฝั่งครับไป เซ็ตอุปกรณ์ก่อน เหลือ8 นาที ดีโหลด
ผมจะตายระเบิดนะพี่ต้า นี่ผมเดินช้าเข้าไปอะ
มาไปไง
ระเบิดนี่ระเบิดก่อนบุ้มแล้วผมค่อยก้าวเข้าไปนะ
หน้า S1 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 อะพี่หางขาวอะ
พี่ได้แล้วพี่ได้แล้วเดี๋ยว
โอเคโอเค อ๋อโทษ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  ยิงซ้ำศพทั้งนั้น
ผมยกมืออย่ายิงนะครับ เกาหัวที่ผมไม่รู้ เหลือเวลา5 นาที ครับบุกได้บุกเลย เกมได้ชิงเบียร์นะครับใครชิงเบียร์ชนะเอาเลย
พี่จักรโดนเยอะจัง <laughs> โดนทุกทิศ โอ้โห
3 นาทีนะรอตลอดฟังเลย
โทษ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  เก็บไปสอง โดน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 นี่โดนเป้าพอดีเลย โดน เย้ยเดี๋ยวไป reload กระสุนก่อนดิ หมดก๊อกแล้ว
เอาครับอีกคนหนึ่งครับขออีกคนหนึ่ง
พี่เวพี่จักรยังไม่มา
เขาเข้าไวมากเลย ฝั่งนี้หลุดนี่คือโดนหมดเลย เก็บได้ตรงกลางนิดนึงสองตัว
เขายิงไม่ออกเขานี่ด้วยเขาเน้นเข้าบ้านเนี่ย
ใช่ครับเขาเข้าบ้านแล้วก็ออก ขวาสุด
ของพี่เขานั้นแหละเขาน่าจะเข้า
แต่มีทนายเคาะอยู่แถวนี้ คนนึงไว้ยิงกลาง แล้วก็มีคนแคมป์ตรง
นี่ไงมาแล้ว
1 2 3เนี่ย
ระเบิดอยู่นี่พี่
เดินเข้าไปหาเลยตะกี้
สรุปพี่จักรไม่เล่นใช่ไหม
พี่จักรไปโหลดอยู่
ให้ตามมาหลังก็ได้เกิดได้อยู่
เกมบอลเกมบอล
ไป ไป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 
บ้านสี่ตัวบ้านสี่ตัว
หน้ารถแดงนะรถแดงพี่
บ้านสี่ตัวแล้วนะบ้านสี่ตัว
บ้านสี่บ้านสี่ มีมุมบ้านอยู่หนึ่งคน มุมบ้านมุมบ้าน ถังแดงพี่ ถังแดงกลาง มาสายสุดแล้วนะสายสุด
สายสูงสายสูง ถังแดงกลางนะถังแดงกลาง
น่ามีอยู่สองตัวนะครับตัวนี้ ตกได้ไงวะ รีโหลด
บ้านเข้าตัวนะบ้านเข้าตัวหนึ่งบ้าน
โอ้ย โอเคโอเคโทษโทษโทษ ข้างโดนแล้ว
ถังแดงข้างรถนะพี่
ถังแดงข้างรถโอเคครับ ถังแดงข้างรถ สายสุดมีสายสุดมี อุ้ยเฮีย ตกใจ ระเบิดระเบิดในบ้าน ดูรถไอ้ถังแดงหน้ารถอะพี่ ยังเก็บไม่ได้เลย
โดน
ซ้ายขึ้นสูงซ้ายขึ้นสูง Reload reload บ้านแดงไม่ถังแดงอ่ะเก็บไม่ได้เลย
ฮัลโหลฮัลโหล one two ฮัลโหลไมค์ใช้ได้แล้วนะครับหมดเวลาเกิดแล้วนะครับเกิดแล้ว หมดไอ้โมแล้วออกไปพักเลยนะครับผมไปเล่นเองแบบนี้นะครับ แต่หน้าทีเบียร์นะครับใครกินเบียร์ได้ผมแจกเลยครับหนึ่งลัง
โดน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 แล้วโดนแล้วโอ้โหสองทางเลยโอเคครับโอเคครับโดนแล้วโดนแล้ว
หมดเวลา
สองคน
เกิดแล้วนะให้ตัวออกไปพักเลยนะเดี๋ยว
สุดยอดเลยพี่ เนียนมาก
ผม
ยิงลอดรูด้วย
ระแวงจะล่องกันนี่แหละ
ผมยิงแล้วไม่โดนโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อย่าให้เด็กมาแนวนี้นะพี่ ผมยังไม่ได้ทำบังเกอร์
โอ้พี่เสือมาอยู่กับผมได้เก็บคิวอย่างเยอะ ตรง
พี่โดนซ้ำ
เนี่ยถังแดงหน้าเนี่ย
แต่ว่าไม่ค่อยมีคนยิงจากฝั่งนี้แล้วครับเขาเล่นกัน
โอ้โหเนียนจริง มันมีรูไงเขาก็ มองรูผมแล้วแหละ ว่าช็อตสุดท้ายวัดกับพี่คนนั้นอยู่ขวาสุดแลกกันแต่โดนหลังยิง
ผมมาดีไปดวลกลางเนี่ยเขามีสองตัวผมตัวเดียว
ผมมาใช่ผมโดนนั่นแหละหลังยิง
สองตัวแล้วเขาวิ่งคู่กันมาโอ้โหไอ้ห่าเพิ่งมารู้ตอนหลัง
<laughs>
วิ่งคู่กันมาเลย
สุดยอด เนียน reload ก่อนโหลูกหมดโคตรเร็ว <laughs> ขอ reload ก่อนอ้วนอีกตาหนึ่ง พี่จากโอ้โหโคตรเดือดเลย เดือดช็อตสุดท้าย ใช่แลกกันสุดยอดเลยจับมือหน่อยยกหน่อยสุดยอดเลยผมโดนข้างหลังยิง
อ๋อ
โดนพี่เขาสองคนเลยโอ้เสียดายมาก
เวลาเขาวิ่งขึ้นมาเขาวิ่งแพ็คขึ้นมาไอ้เหี้ย
ใช่โอ้
เขาวิ่งแพ็คขึ้นมาอย่างเงี้ยสองตัววิ่งคู่กันมาอย่างเงี้ยโอ้ยเหี้ย
ใครจะยิงถูกอ่ะเนี่ยเยอะเกิน แล้วเพื่อนก็ไปตายขวาจนเกลี้ยง วางแม่งพื้นเนี่ย
เกมตะกี้ไม่พร้อมเลย ปืนมันมุดหน่อย
บอ
ไอ้นี่ก็อยู่ในรองเท้าอีก
ผมยิงไม่ได้เล็งสโคปเลยพี่รัวอย่างเดียวอะแล้วโดนด้วยโดนด้วยโดนไปสอง โอ้ยเยี่ยม นิ่มๆ พี่ทำปืนมาแบบโคตรดีเลย